ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบพากย์ไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว ลุยกันต่อในฤดูกาลที่ 7 มัดรวมอัปเดต 7.2 มาให้แล้ว โหมดจัดอันดับที่ทุกคนรอคอย การปรับสมดุลอาวุธปืน เรายังได้เพิ่มบอทต่อสู้มาด้วย ระบบโหมดจัดอันดับที่แฟนๆ PUBG เรียกร้องมากที่สุด ซึ่งจะเพิ่มมาแทนระบบฉายาผู้รอดชีวิต โดยผู้เล่นจะต้องวัดระดับก่อนเมื่อเข้าเล่นในโหมดนี้ครั้งแรก หลังจากนั้นอันดับผู้เล่นจะสูงขึ้นหรือลดลงอยู่ที่ผลการเล่นของตัวคุณเอง โหมดจัดอันดับจะมีการจับคู่เล่นแยกจากการเล่นแบบปกติ เข้าใช้โหมดจัดอันดับในเมนูเล่น โหมดจัดอันดับสามารถเล่นแบบ squad ได้ทั้งมุมมอง FPP และ TPP และสามารถเลือกเล่นแบบทีม 1 2 3 คนก็ได้ จะมีผู้เล่นได้สูงสุด 64 คนต่อเกม สุ่มแผนที่จากเอรันเกล มิรามา หรือแซนฮอก การฟาร์มในโหมดจัดอันดับจำนวนไอเทมจะมากกว่าเกมปกติ รวมถึงอาวุธบางชนิดจะเจอได้บ่อยขึ้น เช่นปืน AR ความเร็วของ Blue Zone จะเปลี่ยนไป และ Red Zone จะไม่เกิดขึ้นในโหมดนี้ เมื่อคุณทำผลงานได้ดี อันดับคุณจะเพิ่มขึ้น สามารถปลดล็อกรางวัลให้คุณได้เมื่อจบฤดูกาล รวมถึงรางวัลพิเศษสำหรับอันดับท็อป 500 ด้วย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถอ่านได้ที่ Patch Note ของเรา และจดหมายจากผู้พัฒนาในอนาคต อัปเดตนี้มีการปรับสมดุลอาวุธต่างๆ ปืนลูกซองได้ถูกปรับเพิ่มความแม่นยำ ระยะยิงหวังผล และตัวคูณค่าความเสียหาย ปืน AR ที่มีประสิทธิภาพด้อยกว่า จะได้รับการปรับให้ดีขึ้น ปืน M16 และ Mutant จะมีแรงดีดลดลงจากการยิงเป็นชุด และแบบอัตโนมัติ ปืน Beryl จะถูกลดแรงดีดลงเช่นกัน พร้อมกับเพิ่มความเร็วของกระสุน มีการปรับปืน M416 ลงเล็กน้อย ซึ่งลดความเสียหายลงไป 1 หน่วย ลดความเร็วของกระสุนลง และปรับความเสียหายในระยะหวังผลต่างๆ แต่ไม่ได้ถูกปรับลงมากนัก เพื่อลดความได้เปรียบระหว่าง M416 และปืน AR แบบอื่นๆให้สมดุลกว่าเดิม รายละเอียดการปรับสมดุลอาวุธอื่นๆ โปรดอ่านรายละเอียดที่ Patch Note ของเรา อัปเดต 7.2 ลงสู่เซิร์ฟเวอร์หลักแล้ว จัดเต็มความมัน โหมดจัดอันดับสุดปัง ที่แฟนๆ PUBG ทุกคนพลาดไม่ได้ ซีซั่น 7 อัปเดตใหม่เข้าเล่นได้แล้ววันนี้